คุณเห็นนะตอนนี้ เป็นรายการ ผมเลือกหรอก กับรายการเกมกล่องลับ ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับพิธีกรของเรา ไอโฟนปิยพัฒน์พัฒนภา
และคุณกุลจิตพัฒน์ เย้
อ้าว สวัสดีครับ
กัน
สวัสดีครับกูไดโฟนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
นี่คือรายการเกมของเรา
เกมกล่องลับนะฮะ
เจอกันแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาเท่าไหร่ฮะ
เสาร์อาทิตย์นะครับ เที่ยงถึงเที่ยงสี่อ๋อไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ ทุกวันเสาร์นะครับ เสาร์นะฮะ เที่ยงถึงเที่ยงสี่สิบทางช่องเนสมิธครับ
หลังจบรายการหลังจากจบรายการ ไฟวาไรตี้โชว์ก็มา ดูรายการเกมกล่องลับนะคะ
ใช่เลยนะฮะ
เอานะฮะ ผู้เล่นของเราในวันนี้นะคะผม เออจะ เป็นผู้เล่น จะวันนี้อยู่กัน กี่คน
อืมขอนี้ขอขออนุญาตก่อนนะฮะ คือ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 ด้วยที่ว่าเกมกล่องลับของเรานะฮะเป็นเกมกล่องลับ ในช่องใหม่นะฮะเราย้ายช่องนะฮะและนี่คือเกมกล่องลับเทปแรกของ ช่องห้าเนสมิธเพราะฉะนั้นเพราะฉะเพราะฉะนั้นทีมงานแรกๆของช่องห้าเนสมิธเนี่ยก็คือ คนนี้เลยฮะคุณนภพลนะครับเพราะฉะนั้นคุณนภพลเนี่ยจะจะมีจะมีคนในสังกัดของเขาเนี่ยมาเล่นเกมสองคน กับอีกหนึ่งคนจะเป็น คนคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่แก้มนะฮะและแก้มเล่นไปแล้ว นะครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวขออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอสวัสดีคุณนภพลก่อนเลยนะฮะ
คุณ คุณน้องพบครับ
ผมเป็นอนา
ครับ
ผมเป็นอนาเซอร์ผมเป็นอนาเซอร์
ขอสวัสดีคุณนภพลก่อนเลยนะฮะอ่ะคุณ announcer ของเรานะฮะ announcer จะให้ จะให้คนในสังกัดของคุณ จะให้ใครในสังกัดของคุณเล่นกันดีฮะแหมให้คุณให้สังกัดคุณสองคนเลย
คุณหมีคุณแมว
หมีกับแมวมาเลย
อ่า คุณนี้กับแมวมาเลยครับ
คุณผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ครับสองคนคู่คู่หาคู่แสบ นะครับนั่นก็คือคุณหมีและคุณแม ว
อืม
เด็กครับเราจะเป็นยังไงไปชมกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหมีสวัสดีแมวฮะ
สวัสดี สวัสดีครับผมชื่อคุณหมีครับสวัสดีครับผมชื่อคุณแมวครับ
ครับผม
ก็โอเคนะครับ
อ่ะ
ครับ
กติกากติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกคนนึง iPhone อีกคนนึงนะครับจะเป็นคนที่อยู่กับเราเนี่ยฮะที่กำลังนอนอยู่ในตอนนี้เลยไม่รู้ว่าเขานอนหรือเปล่าคุณสกาย
มาเลยครับ
ผมเขาครับสวัสดีครับ โนที่อยู่บนเตียงนะ ว่าเขาจะทำผมจะไปชมกันนะบัดนี้
อ่ะพูดถึงกติกาเลยฮะ iPhone
จริง จริงความเก๊ไม่อยู่บน
กติกานะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน กติกาของเรานะครับ กติการูปแบบใหม่ คือเราจะให้ เออเรียกว่าอะไรนะจะให้ เริ่ม จะให้มีจะมีก่อน อยู่สิบก่อนนะฮะ และเราจะมีคำถามคนละห้าคำถามกันด้วยกัน ถ้าเกิด ตอบถูกก็จะไป ก่อนต่อไปฮะ เอ๊ะไม่ไม่ไม่ ถ้าตอบถูก ก็จะก่อนต่อไป นะฮะ รอบที่หก จะเป็นซุปเปอร์ที่ เออจะเรียกว่าไงนะ ซุปเปอร์ก่อนฮะจะให้ส่งหมายเลขนะฮะ
สุ่มหมายเลขนั่นเองนะครับ
ถ้าดวงดีก็ไปต่อถ้าดวงร้ายก็หมดสิทธิ์ฮะ
หมดสิทธิ์กลับบ้านไปเลย
ดวงซวย เขาเรียกว่าดวงซวย
นะฮะดวงจวยนะฮะดวงจวย
หมดสิทธิ์นะฮะ นะ ใครจะให้ใครเล่นก่อนดีครับ
โอเคนะฮะ
ให้สองพี่เล่นก่อนดีกว่าครับเพราะว่า
งั้น งั้นผมขอเริ่มจากเอ่อไม่เอาคุณหมีเอาคุณแมวก่อน
ครับมาครับ
ครับ คำถามที่หนึ่งนะครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อคุณแมวนะครับตอนนี้เปิด
จ้ารู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ครับ คำถามของเรานะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะ หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ มาครับ เออขอไว้เป็นสีรวมแล้วกันนะครับผมครับ ช่องใด เป็นช่องที่มีเกมโชว์เยอะๆฮะ มีแต่รายการเกมโชว์นะฮะ ช้อยมาฮะ หนึ่ง บี ที วี สอง เอ บัส ที วี สาม บี ที วี
ฮะ
โอ้หนูขอตอบค่ะหนูขอตอบครับ
ยานครับยาน
คุณลุงคุณรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
เอ๊ะ ตอบก็ได้อ่านตอบก็ได้
ใจมาก เอ บัส ที วี ครับผมรู้ผมเปิดอยู่ทุกวัน
ข้อที่สอง Airbus ที
โอ้โหเบิร์ด
วีนะครับ
ครับ
มาดูสิว่าคำตอบแม่ตอบมาจะถูกหรือไม่ต้องมีการเฉลยจากคุณไอโฟน
เดอะ คำตอบ ถูกครับ
และในสุดก็ถูกต้องครับคำตอบที่ถูกก็คือเอบัส อาร์ ของที่
ครับ
เกมโชว์ ครับ
โอเคนะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งก่อนแล้วนะฮะ
อ่า
มาต่อไปครับ
ครับ
คำถามมูลค่าสองหมื่นบาทฮะ รายการอะไรออกอากาศ รายการเกม รายการอะไรออกอากาศในปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้หมายถึงเกมโชว์นะฮะ
ครับ
ครับ
มาครับหนึ่ง ราคาพารวย อันนี้ เอามาจากของต่างประเทศนะ สอง เกมกำแพงศาสตร์อันนี้ก็เอามาจาก ต่างประเทศ ส่วนสาม บูมไทยแลนด์ก็เอามาจากเหมือนจะเอามาจาก ยู เอส เอ นะฮะ
ครับ
โอเค คุณจะจะให้เวลาแค่ เอ่อหนึ่งนาทีนะฮะ สามไปสองไปหนึ่งเริ่มครับ
เออขอตอบครับ
โอเค
ขอตอบว่าบูมไทยแลนด์ครับ มาดูซิว่าคำตอบที่คุณแมวบอกนั้นจะถูกหรือไม่กำเฉลยอยู่ที่ ไอโฟน
คำตอบที่ถ้าถ้าถูกนี้ไปต่อไปนะฮะถ้าไม่ถูกนี้
ถูก
หมดสิทธิ์นะฮะ
ถูก
ถ้า ถูกครับ
เย้ คำตอบที่ถูกก็คือบูมไทยแลนด์ครับ ออกกันในปีสองพัน
บูไทยแลนด์
เก้าเอ็มคอ
บูไทยแลนด์อ๋อ
ครับ ผลิตโดยบริษัท Next Stage จำกัดพิธีกรก็คือคุณวิลลี่แม็กอินทอชครับ
ตอนแรกนึกว่าจอห์นวินยูเป็นพิธีกรนะเนี่ย
คนหล่อๆ มาครับ รอบนี้ผมขอเอาเป็นเน้นช่อนละกันนะฮะ
ครับ
เน้นช่อน นะฮะ มาครับคำถามที่สามมูลค่าสามบาทนะ โอเคโก้ไป ข้อที่สามนะฮะ ช่อง บี ที วี คลิปไหนมีวิวเยอะ อันนี้ อันนี้ถ้าไปดูช่อง บี ที วี นี่น่าจะรู้ไปตั้งนานแล้วล่ะ ช้อยครับ หนึ่ง รายการพร้อมเปลี่ยน สองรายการคิดเห็นเป็นต่อ ปัจจุบันนี้เหมือนจะยุติหรือเปล่าครับ
ไม่ยุตินะฮะ
ครับ เป็น ยุบเป็นเดอะไฟว์เรตี้โชว์
ครับ ส่วนข้อที่สามฮะ พันล้านฮะ พันส่วนพันล้านนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ได้ดูแน่นอนครับในช่อง บี ที วี ฮะ
อือฮึ
มีเวลา หนึ่งนาที เริ่มครับ
เอาละครับตอนนี้เมย์กำลังคิดอยู่นะครับ ขอตอบครับ
โอ้โหนะครับ แต่ว่าไงครับ
รายการ ขอเดาอันนี้ขอเดาเลยนะเดาดูๆนะ เอาแล้วครับตอนนี้คุณเมลเดาครับพร้อมเปลี่ยนครับเอาแล้วครับพร้อมตอบว่า
เฮ้ย
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเหรอเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับถ้าถูก
พร้อมเปลี่ยน ครับ
ก็ไปต่อ ถ้าไม่ถูก
เอา
ก็ แพ้เลยครับ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมการเฉลยที่ไอฟูนะครับจะถูกหรือไม่
เออขอดูแป๊บนะแค่นี้เดียว
ถูก
คำตอบที่ ผิดครับ
โอ้เพชรจะไปใช่ครับ คำตอบคืออะไรครับคุณไอโฟน
คิดเห็นเป็นต่อครับ
นั่นไงครับ
คิดเห็นเป็นต่อคิดเห็นเป็นต่อที่เป็นประเด็นของ คุณออโรราแต่ว่าผมอย่าไปอย่าไปพูดกับเรื่องนั้นดีกว่านะคะ ลงเมื่อวันที่
เอาแล้ว
สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
คุณแมวจบเกมครับเสียดายมาก
มีวิวอยู่ สามร้อยสี่สิบสาม นะ
โอ้คุณแมวจบเกมครับ
คุณแมวได้เงินไปสามบาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้สมมุตินะฮะ มาครับ ที่คนต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนไหมพักก่อนไหม
เราจะเอาใครดี พักก็ได้ครับ พักสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับกับ เกมก่อนรับสักครู่ครับ กลายเป็นหนุ่มที่สายทำเกมโชว์ทั้งไทยและต่างประเทศในช่องสกายไทยเกมโชว์
ทั้ง ใช่เลยฮะ
ตอบถูก ก็ไปต่อเลยครับถ้าไม่ถูก ก็ ก็หมดสิทธิ์นะฮะ มันน่าจะถูกแน่นอน ข้อที่สองนะครับ